อ่ะก็สวัสดีครับท่านผู้ชมเกม Three Kingdom Extreme นะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครตัวหนึ่งนะครับ โจโฉนะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครโจโฉ โจโฉเนี่ยเป็นตัวแดงนะครับเป็นตัวเกรดสีแดงนะสูงสุดในเกมนะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็โจโฉผมตอนนี้เลเวล39แล้วนะครับ พลังรบก็ประมาณ 10,000 นะ บัญชาการ 433 นะครับ พละกำลัง 313 สติปัญญา 417 พลังชีวิต 7,000 นะครับ อ่ะ ค่า stat หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนการอัปเกรดตัวละครผมก็อัพมาถึง 109 นะครับ เวล 109 เนี่ยฮะ ตรง อยู่เหนือคำว่าฝังทั้งหมดนะครับ ก็เป็น 109 นะ ไม่มีเงินอัพต่อนะครับ ใช้ 400,000 กว่าเลยใช้เยอะมากนะ หลักๆโจโฉผมก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฝึกฝนนะฮะ ฝึกฝนก็ ประมาณนี้เลยนะครับ โจมตีอุบาย 65 ป้องกันอุบาย 65 นะครับ พลังชีวิต 325 พลังป้องกันกายภาพ 65 นะครับ ประมาณนี้เลยนะ ต่อมานะครับเป็น skill นะ เรามาดูทางด้าน skill ของโจโฉกันนะเดี๋ยวผมขออัพเลเวลก่อน โอเค ประมาณนี้นะฮะ อ่ะเรามาดูกันที่ skill ซ้ายก่อนเลยนะครับฮึกเหิมนะฮะ เลเวล 12 นะครับ เพิ่มพลังโจมตีและป้องกันกายภาพ 60 หน่วย ให้กับเพื่อนร่วมทีมรอบๆ เป็นเวลา 12 วินะครับ อ่ะก็เพิ่มโจมตีแล้วก็เพิ่มป้องกันนะ ก็เป็นข้อดีเลยนะครับ เป็น skill buff นะฮะ ต่อมาครับ skill กลางนะฮะวิญญาณวุยก๊กนะครับ เลเวล 12 นะฮะ เพิ่มความเสียหายกายภาพ 42% และความเร็วโจมตี 37% นะครับ ให้ทหารฝ่ายเราทั้งหมดเป็นเวลา 8 วินะฮะ ก็คือ buff เพิ่มความเสียหายกายภาพนะฮะ แล้วก็เพิ่มความเร็วโจมตีด้วยนะครับ เป็นตัวสาย buff นะฮะสำหรับโจโฉมา skill buff มาแล้ว2นะครับอ่ะ skill ที่3นะ ทหารชิงโจนะครับเลเวล12นะ อัญเชิญทหารชิงโจ1ตัว จำพวกทหารโล่ช่วยต่อสู้นะครับเมื่อตายจะทำให้ศัตรูมึนงง2วินาที ระดับ skill ยิ่งสูงพลังโจมตีป้องกันและพลังชีวิตยิ่งสูงนะครับอัญเชิญได้สูงสุด4ตัวนะฮะ ก็คือโจโฉเนี่ย คือแนวโจโฉมันจะออกแบบ แนว buff นะฮะเป็นตัว buff แล้วก็เป็นตัวสนับสนุนนะครับ จะไม่เน้น damage เท่าไหร่แต่ก็ทำ damage ได้นะครับทำ damage ได้นะ อ่ะ รายละเอียด skill ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เหลืออีกอันนึงนะครับ โล่ใหญ่คงทนนะฮะ เพิ่มพลังป้องกันกายภาพ 48 หน่วยให้กับแม่ทัพและทหารโล่ฝ่ายเราทั้งกองทัพนะ ทหาร ทหารที่เป็นโล่หรือเป็นตัวแท้งเนี่ยเป็นทหารโล่เนี่ยจะได้รับพลังป้องกันนะฮะ48 หน่วยนะครับ ก็มันเป็นตัวสายบัฟจริงๆนะครับ ต่อมาครับทหารนะฮะหรือว่าลูกน้องนะครับ ตอนนี้ผมอัพมาถึง เท่าไหร่เอ่ย39นะครับ39นะค่า stat ของทหารก็เลเวล39นะครับ ขีดจำกัดพลังชีวิตนะครับ ประมาณ 6,000 หรือเปล่าใช่ 6,000 ไหม8,000 นะครับ 8,047 นะ โจมตีกายภาพ 1,015 นะครับ โจมตีอุบาย 1,015 ป้องกันกาย 1,100 นะครับ ป้องกันอุบาย 1,000 นะ คำอธิบายนะครับ ทหารสายป้องกันสร้างความเสียหายทหารหอกเพิ่มขึ้น 25% และได้รับ ความเสียหายจากทหารหอกเพียง 75% นะครับ ก็คือ โจโฉเนี่ยมันจะได้เปรียบทหารสายหอกนะครับ ทหารสายหอกเนี่ยจะเสียเปรียบโจโฉนะครับ แต่โจโฉจะได้เปรียบสายหอก ก็เป็นข้อดีของแต่ละตัวนะครับ ส่วนสนับสนุนนะก็ยังไม่มีนะครับ ชุดแฟชั่นก็ยังไม่มีนะต่อมาไปดูที่อุปกรณ์นะครับ ไปดูที่อุปกรณ์กันเลยนะ อุปกรณ์โจโฉผมใส่แบบนี้นะครับ โจโฉเป็นสายเวทนะฮะสายเวทนะ ชิ้นแรกนะครับก็เป็นพัดดอกท้อบวก1นะฮะบวก1โจมตีเวทนะครับ ตอนนี้อยู่ที่163หน่วยนะครับ ต่อมานะครับเป็นเสื้อป้องกันนะครับ เป็นเสื้อป้องกันนะเลเวล20นะครับ ป้องกันกายภาพ196นะครับ ต่อมาเป็น ตำรา3ยุทธศาสตร์ขั้น5นะครับ สีส้มเลยทีเดียว3 status 50ผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะ ทำให้แม่ทัพฟื้นฟูกำลังใจ6หน่วยต่อวิ กำลังใจนี่คืออะไร ผมก็ยังไม่รู้อยู่ดีนะ <laughs> ต่อมานะครับเป็นมงกุฎนะครับ เป็นหมวกนั่นแหละนะฮะ บวกป้องกันเวท190หน่วยนะฮะต่อมาเป็น จี้นะฮะจี้เมฆมงคลนะครับ บวกเลือดพลังชีวิตสูงสุดนะครับ438นะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับโจโฉผมพลังลบ 1,700 นะ โอเคเดี๋ยวเราจะเอาโจโฉเนี่ยไป ทดสอบกันดูนะครับว่า ป๋าโจเนี่ยมันโหดไหมนะฮะ แล้วก็แอนิเมชัน skill อะไรต่างๆนะครับ มันเป็นแบบไหนนะ โอเค เอาไปตัวเดียวโดดๆเลย ออกลุยนะฮะ เดี๋ยวผมจะ ไม่ขอซูมออกนะครับ ผมจะปล่อยให้มันซูมเข้าแบบนี้เลย แล้วก็จะปิดคูณ2ให้มันช้าที่สุด โจโฉตีปกติเข้าไปครับขี้800ออก skill buff แล้วนะฮะ แล้วก็ออกโล่มานะครับ buff โล่ให้ด้วยนะสุดยอดเลย นะโจโฉตีไปครับตีไปโจโฉ โจโฉมันเป็นทหารสาย buff นะฮะมันไม่ใช่สาย damage นะ ถ้าจะเอาไปทำสาย damage เนี่ยก็ ยังไงยังไงอยู่นะครับ โจโฉเนี่ยเป็นสาย buff นะนี่ฮะ ทหารที่โจโฉทหารยินโจที่เสกออกมานะฮะ จะเป็นนี่ครับจะเป็น2ตัวนี้ก็คือ จะใส่หมวกสีม่วงมี แหลมๆตรงหมวกแล้วก็มีโล่เป็นโล่สิงโตนะครับ นะ หลักๆประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ แอนิเมชันการใช้ skill แอนิเมชันการโจมตีอะไรต่างๆนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับเอาเลยโอเคนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอไปจัดทีมให้มันเหมือนเดิมก่อนนะ ไปจัดทีมให้เหมือนเดิมก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ป้องกันก็ต้องจัดนะ โอ้ประมาณนี้นะครับ เอาแล้วครับ ตอนนี้พลังรวบรวมผมอยู่ที่ 49,089 นะครับ โอเคเราไปโหมดที่เรารู้จักกันดีดีกว่าฮะ สนามประลองนะครับ ตอนนี้พลังผมอยู่ไหนเอ่ยผมอยู่ 48,000 นะตอนนี้นะฮะ พลังลบก็เยอะเลยทีเดียวเรามาตี คนนี้นะครับพลัง 33,000 คนนี้นะเดี๋ยวผมไปจัดทีมก่อนขอไปทำอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับไปลุยกันเลย อารีนานะครับโจโฉนะฮะตัวแดงตัวที่2ของทีมผมนะครับ ตอนนี้ผมมีลกซุนกับโจโฉที่เป็นตัวแดงนะฮะ โอ้ทีมฝั่งตรงข้ามนี่เละนะฮะเละแล้วนะ โจโฉบวกโล่ไปครับที่เป็นโล่สีทองๆนะครับเป็น buff โล่นะอ้าว จบแล้วเลย <laughs> ยังไม่ถึง10 วิเลยนะ จบซะแล้วนะฮะ โจโฉทำ damage ไป1,000นะครับ โจโฉมันไม่ใช่สาย damage นะมันเป็นสาย buff นะฮะ ก็คือพี่แกเนี่ย ไม่ถนัดทำ damage นะฮะแต่ถนัดเป็นการ buff เป็นการสนับสนุนทีมนะฮะ ก็คือ buff ความเร็วโจมตีนะฮะแล้วก็ buff ความเสียหายในการโจมตีนะครับ แล้วก็มีการเสกทหารยินโจออกมานะทั้งหมด4ตัว เสกได้สูงสุด4ตัวนะครับตอนนี้ลกซุนผมก็เป็น MVP นะฮะทำ damage ไป 17,000 นะครับลกซุนก็เป็นตัวแดงนะครับตัวแดง ข้อเสียของตัวแดงมันก็เหมือนกับเกมอื่นทั่วๆไปนะครับคือ หาตัวละครซ้ำกันมาทำ มาบวกดาวค่อนข้างยากนะครับต้องหาตัวซ้ำกันเพื่อมาเพิ่มดาวนะ ก็คงต้องสุ่มนะฮะ <laughs> คงต้องสุ่มหากันยาวๆนะครับแต่เกมนี้ drop rate ผมว่าโอเคเลยนะ ผมสุ่ม 10 ครั้งนะฮะก็คือสุ่ม ที่เป็น10 ครั้งสีทองทองที่ใช้เพชร 2,500 ในการสุ่มนะฮะ ผมสุ่ม3 ครั้งผมได้ตัวแดง2ตัวนะครับ ผมว่า drop rate ก็โอเคนะสำหรับเกมนี้นะครับ drop rate ไม่ได้แย่เลยนะ ทีมผมตอนนี้มี5ดาวอยู่3ตัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะโอ้ตานี้เป็น ชื่ออะไรนะกาเซียงนะครับกาเซียง MVP นะทำ damage ไป 19,000 เลยนะครับ ได้รับการ buff พลังจากโจโฉนะ เราไปตีต่อเลย เราอย่าไปกลัวนะครับ โอเค ก็ ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องผมนะฮะมีใครเล่นเกม 3 Kingdoms Extreme ไหมฮะ ถ้ามีท่านผู้ชมที่เล่นนะฮะก็รบกวนคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่า เลเวลเท่าไหร่แล้วนะฮะพลังเท่าไหร่นะครับ จะได้รู้นะว่ามีคนเล่นด้วยนะฮะ โอเคครับลุมกระทืบมันไปฮะ โจโฉนี่มันสาย buff ดีๆนี่เองนะครับเนี่ย buff ให้คนอื่นตีนะครับแต่ตัวเองไม่ตีนะ เนี่ยโจโฉมันทำ damage ไป500เองนะครับ โคตรแย่นะฮะแสดงว่ามันออก skill บ่อยนะฮะ เรา ข้ามรุ่นมาตีโอ้ทีมนี้มีจูล่งด้วยนะฮะนี่จูล่ง มีจูล่งด้วย นะแล้วก็มีป๋าโป้ด้วยนะฮะมีลิโป้นะฮะ โอ้ทีมนี้มีตัวแดง2ตัวเลยนะแล้วก็ตัวแดงเนี่ยยัง4ดาวอยู่นะ ดูเหมือนว่าจะเป็นชะตากรรมเดียวกันกับผมนะฮะคือหาตัวแดงซ้ำกันมาบวกนะครับ เอาละครับลิโป้วิ่งมาแล้วนะตีเข้าที่โจโฉผมนะฮะ มาวีรบุรุษ ก๊กกองกำลังกับก๊กกุยนะฮะใครจะโหดกว่ากันนะฮะ โจโฉ buff โจโฉ buff แล้วนะเสกทหารยินโจออกมาแล้วนะครับโจโฉ ตอนนี้ตีกันนัวมากนะฮะอยู่หน้าจอฝั่งซ้ายนะครับ เอาแล้วจูล่งเปิด ulti มาทั่วจอเลยนะวิ่งแรงมากนะ โอ้โหดิโป้ ulti มาเมื่อกี้นะครับทีมผมลด เลือดหายไปนิดหน่อยเอาดิโป้ตายไปเรียบร้อยแล้วฮะ โจโฉผมนะฮะ เอาแล้วครับโจโฉ buff โล่ให้เพื่อนนะครับเพิ่มความอึดความถึกนะฮะ โอ้เตียนมันมากนะฮะตานี้ เตียวครับ ulti เข้าไปเมื่อกี้ เย้ ชนะนะฮะโอ้เสกตานี้เสกทหารยินโจมา4ตัว เสกครบเลยนะฮะ โจโฉผมทำ damage ไป 2,000 นะครับโอ้เองเป็นตัวแดงจริงไหมเนี่ย เรามาลุยกันต่อเลยนะครับ ผมก็เล่นมาค่อนข้างสูงนะเนาะ ฝั่งตรงข้ามก็มีกรอบม่วงกรอบซองกรอบทองอะไรก็ว่านไปนะครับกรอบม่วงนะก็จริงนะครับแต่ของไม่แน่นมันก็มีแค่นั้นนะฮะโอ้ขี้ 1,400 นะครับเมื่อกี้ โดนทางด้านกาเซียงนะฮะตีเข้าไปนะขี้ 1,400 ทีเดียว ตีมันเข้าไปครับโจโฉตีมันเข้าไป เสกินโจมาแล้วฮะแล้วก็บัฟความเร็วโจมตีฮะ แล้วก็บัฟโล่ให้เพื่อนนะครับ บัฟโล่ให้ทหารนะฮะ โอ้ขี้ 3,500 นะฮะ เมื่อกี้ใครตีครับผมดูไม่ทันนะขี้ 3,500 เลยนะครับ น่าจะเป็นการเสี่ยงนะ ผมเห็นไม่ชัดนะครับตรวจดูสถิติหน่อยนะฮะ ประมาณนี้เลยนะ โอเคเราไปดูกันต่อ สนุกนะครับเกมนี้สนุกแจกเยอะด้วยนะ มา ทีมผมก็มีสายโล่2ตัวสายธนู2ตัวแล้วก็สายหอก1ตัวนะครับ มีคนมาลอยหลังนะฮะ ลกซุนอัดเข้าไปเรียบร้อยเลย โอ้โหเมื่อกี้โจโฉอัพโล่ให้เพื่อนเต็มเลยนะฮะโล่สีเหลืองนะครับ อัพให้เพื่อนเต็มเลยนะเมื่อกี้ สุดยอดเลยนะฮะ ชนะง่ายได้เลยนะครับ ทีมผมโหดหรือทีมศัตรูไม่โหดผมเองก็ไม่แน่ใจนะไม่รู้มันจบไวอะไรขนาดนั้นนะครับ โอ้ทีมฝั่งนู้นมีโจโฉด้วยเอาแต่เรียบร้อยนะฮะโจโฉ โดนทีมผมอัดไป 2-3 ทีนะครับไม่รอด เลือดหายเป็นข้อเลยนะถ้าใครดูทันนะครับ โจโฉบัฟความเร็วโจมตีไปแล้วก็บัฟความเสียหายในการโจมตีนะบัฟ damage นั่นแหละนะครับ ทำให้ทีมตีแรงขึ้นนะ ตัวเองตีไม่แรงไม่เป็นไรนะครับแต่ buff ให้เพื่อนได้ตีแรงขึ้นถือว่าโอเคแล้วผ่านเลย สำหรับโจโฉผมให้สาย buff เนี่ยสายผ่านเลยนะไม่ผ่านเลย แล้วพี่แกก็เป็นสายแทงค์ด้วยนะเป็นสายโล่นะครับยืนแนวหน้าเลยนะ ค่อนข้างดีเลยนะครับไปยืน buff อยู่แนวหน้านะ ตานี้ผมไม่ซูมออกแล้วกันนะจะให้ท่านผู้ชมได้ดูชัดๆเลยนะครับ กาเซียงบึ้มเอา เพิ่ง9 วิเองนะเฮ้ย <laughs> จบซะแล้วนะฮะ ทีมฝั่งตรงข้ามไม่เก่งจริงๆด้วยนะครับ หรือทีมผมมันโหดก็ไม่รู้นะ <laughs> ถ้าเล่นทุกวันโอ้ พลัง 36,000 นะฮะแต่กรอบทองนะโอ้เลเวล50เลย เราไม่กลัวเราใส่อย่างเดียวนะครับใส่อย่างเดียว มาดูกันว่าเราจะชนะไหมนะฮะตานี้นะฮะมาเจอตัวกรอบทอง2ตัวนะ เราวิ่งมาแล้วนะครับวิ่งมาแล้วนะ กรอบทองก็จริงนะครับโอ้ติดลมลีรัวๆเลยนะ จะไหวไหมตานี้นะ โจโฉ buff ความเร็วโจมตีแล้วก็ buff damage ให้เพื่อนนะฮะแล้วก็ buff โล่มาตาอีกทีนึงนะครับโอ้สวยงามนะฮะ เป็นตัว buff ที่ดีมากนะครับ โอ้ทีมฝั่งตรงข้ามมีหิมะ เรียบร้อยนะฮะกรอบทองก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังตีทหารงินโจอยู่นะ ดูตัวละครฝั่งผมนะฮะเลือดแทบไม่ลดเลยนะครับ โอ้ยแรงมากนะเนี่ย โอ้ตานี้สู้นานนะ กรอบทองก็มีความโหดอยู่ไม่ใช่น้อยนะฮะ เลเวลเขาสูงด้วยนะครับเขาอาจจะอัพอะไรได้มากกว่าผมนะ เลเวลผมยังไม่สูงนะครับหรือเปล่า แต่เลเวลผมมันก็50-60แล้วนะ กรอบทองก็โดนเละเหมือนกันนะ เรียบร้อยนะครับใส่มาแค่3ตัวแบบนี้นะ โอ้ 50,000เลยเหรอ เรามาตีคนนี้ดีกว่า 41,000 นะครับ คนนี้น่าจะไม่โหดนะ ยังเป็นกรอบฟ้าอยู่เลยนะครับกรอบฟ้ากรอบม่วง แต่ทีมเขาไม่มีตัวแดงนะถ้าผมจำไม่ผิดอ๋อมีนะครับมีเป็นเตียวเลี้ยวนะเป็นเตียวเลี้ยวเป็นตัวแดงนะครับ แต่ตัวแดงฝั่งนู้นนี่โดนยำเละเลยนะครับ นั่นแหละกาเซียงถล่มอันติเข้าใส่มันเลย ทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยเล่นสายแนวหลังก็เยอะนะฮะ สายธนูนะครับ โอ้ทีมเขามีอุยซีด้วยนะคนนี้น่าจะเป็น VIP 1นะครับเติมครั้งแรกก็จะให้อุยซีมานะ เอานะครับ ตอนนี้กำลังตีริ้วล้อเขาอยู่นะ โอ้อุยซีมันเสกกระทิงดุมานะฮะ กระทิงตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับ เอาเรียบร้อยแล้วโดนแป๊บเดียวตายนะครับกระทิง เอาละครับเตียวโจโฉครับบัฟความจะโจมตีไป เรียบร้อยนะฮะชนะอีกแล้วนะครับชนะง่ายมาก หมดแล้วนะครับจำนวนในการตีหมดแล้วนะ โอเคเดี๋ยวผมแคปภาพไปทำหน้าปกก่อนนะครับ ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็ถ้าหากท่านผู้ชมชอบนะครับ ผมรบกวน กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมเนาะ ก็โอเคนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีครับ